ลูก อ่ะอ่ะอ่ะพี่โดอ่ะ
เอาละครับเดี๋ยวดูว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงครับนับหนึ่ง
อะยังไงคะใครเขาให้สัญญาณอะไรยังไงแจ้งนิดนึงนะคะ
อ่าตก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 ลงกันได้แล้วนะฮะ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
ไหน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  ภาพเป็นยังไงมั่งคะ
ฮะ กำลังประมวลผลอยู่นะครับตุ๊ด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 ยังฮะยังครับเป็นภาพคนอื่นอยู่ครับเมื่อสักครู่นะฮะ
ตกใจเลยอ่ะ ยังยัง อยู่ดีๆก็ขยายร่างได้ก็ตกใจไปหมดเลย
คุณเพชรหอม
ฮะ
ถ่ายไม่ติด
เดี๋ยว
นี่มาแล้ว
โอ้ยน่ารักอยู่
นี่ขนาดไม่โดดนะ
แล้วทำไมโพสคล้ายๆกันหมดเลยเนอะ โอ้ยสวยอ่ะพอได้รูปไปอย่าลืมโพสต์ Facebook นะคะ F ทรง เอฟ ซี มีก็เกณฑ์มาให้พร้อม
ครับ
อาเชิญชวนนิดนึงในในที่ได้ลองถ่ายไปแล้วเป็นไงมั่งยาก
นี่แหละครับ ใช่เป็น photo backdrop ที่ทันสมัยที่สุดนะ
ง่ายยังไงแล้วรูปนี้จะเชิญชวนกันมาถ่ายนิดนึง
ครับ
ค่ะ ก็สำหรับ ซุ้มนี้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มอ่ะ
บ้านอยู่ไหนน่ะซุ้มอะไร
อ๋อเขาเรียกว่าอะไร บูธโอเคบูธเอ่อสำหรับบูธนี้นะคะ อุ๊ยเขินเลย
เพชรหอม
สำหรับ
น้องแซวน้องไปไม่เป็นเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะสำหรับบูธนี้นะคะ เป็นบูธที่ว่าที่บ้านไม่มีที่ไหนก็ไม่มีมีที่นี่ที่เดียวค่ะ รับรองว่ามีรูปสวยๆ กลับไปลงที่โซเชียลของตัวเองแน่นอนค่ะใช่
ครับอ่าแล้วฝั่งนี้แหละครับเชิญชวนหน่อยฮะเชิญชวนลูกค้าของเราหน่อยครับ
ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ถ่ายออกมาแล้วสวยแน่นอนว่าเราไม่สามารถไปถ่ายได้ที่อื่น
โอ๊ยเทียบแชปพูดตามโบทำไมอะเหมือนกันเลยยังงงอะ
ไม่เรา เราไม่สามารถถ่ายได้ที่อื่น เราก็ต้องมาถ่ายที่นี่
อ๋อโอเค
ก็ต้องแบบว่าต่อแถวถ่ายเก็บไว้ไปลง เนี่ย เขาแซวผมอะพี่
แซวอย่าแซวน้องอย่าแซวน้อง
อ๋อเดี๋ยวน้องเขิน
กล้องยี่สิบตัวนะฮะเมื่อกี้ผมนับแล้วนะครับแม่ใช้จำนวนเดียวกับถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกเลยนะกล้องยี่สิบตัวนะครับ
อ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับกลับเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเลยนะครับแม่จะได้เอา
มาได้แล้วได้รูปกลับไปด้วยเลยไหมคะการจะโพสต์ Facebook แล้วเราส่งรูปให้เขายังไงอะคะ
อ่าสามารถมันมันจะแชร์ไป Facebook หรือว่าอีเมลของลูกค้าก็ได้
ได้เลยเพียงแค่เพียงแค่
แบบใช่เออมันมันจะมี คิว อาร์ ค่ะ สามารถสแกนแล้วก็แชร์ไป Facebook ตัวเองได้เลย
โอ้งานนี้ใช้แบบ คิว อาร์ กันทั้งหมดเลยเมื่อได้รูปแล้วก็สแกนนะคะแล้วก็ไปโพสต์ได้เลยติดแฮชแท็กด้วยนะคะติดแฮชแท็กเจ็ดสีสังสรรค์คนกันเองสองพันสิบเจ็ดโอ้ไม่ใช่เจ็ดสีสังสรรค์คน